พอดีทำ flowchart ขึ้นมาอันนี้มันก็จะเป็นเรื่องของว่า ต่อไปเนี่ยจะเป็นการลงทุนด้วยตัวเองนะคะ ถ้าเราสนใจในเรื่องศึกษาเอง หรือว่าเราจัดการด้วยตัวเองเนี่ยมันก็มีอยู่3ตัวฝั่งซ้าย แต่ถ้าเราพึ่งผู้จัดการกองทุน ก็จะเป็นฝั่งขวา เขาจะเรียกชื่อว่ากองทุนรวม กองทุนรวมเนี่ยยกตัวอย่างเช่นอย่างกองทุนพวก RMF อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นกองทุนรวมอันนึง ทีนี้ ทำไมถึงเรียกว่ากองทุนอธิบายคำนี้ก่อน ถ้าพี่เห็นยกตัวอย่างคือ ไม้ไผ่ลำไผ่อันนึงอะค่ะ เราก็จะเปรียบเป็นหุ้นตัวหนึ่ง สมมติมีหุ้นตัวหนึ่ง แต่ถ้าเป็นกองกองเอามามัดรวม เอาไม้ไผ่หลาย ๆ มัดเป็นมัดกองรวมกันเนี่ย มันก็จะเป็นเรียกว่ากอง อันเนี้ยเขาเรียกว่ากอง ทีนี้ไอ้ตัวไม้ไผ่ที่อยู่ในกองนั้นเนี่ย มันก็แตกออกไปคำว่าแตกออกไปหมายถึงว่า ถ้ามัดไผ่นั้นเนี่ยมันคือองค์ประกอบของหุ้นทั้งหมด มันจะเป็นกองทุนรวมตราสารหุ้น หรือกองทุนหุ้น อ่ะนี่คือตัวอย่างเนี้ย แต่ถ้าไส้ของมันที่เราเรียกว่าไส้เนี่ย ถ้าไส้กองทุนนั้นเนี่ย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีข้อกำหนดเหมือนกันข้ออย่างน้อยเนี่ย จะช่วยให้ ตัวผู้ลงทุนก็ป้องกันคือไม่เสี่ยงจนเกินไป ก็จะมีข้อกำหนดในการจัดทำกองทุน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของผู้จัดการกองทุนแล้วนะคะ ที่จะต้องไปจัดการแล้วข้อกำหนดผู้จัดการยกตัวอย่างเช่น กองทุนเนี้ยไปเขาจะเขียนระบุเลยว่ากองทุนเนี้ยลงทุนที่หุ้น 60%นั่นคือเขาก็จะเรียกส่วนใหญ่กองทุนหุ้น ส่วนอีก 30%ไปเพื่อลดความเสี่ยงนิดนึง แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของผู้จัดการกองทุนด้วยจะไม่ได้ไปบริหารจัดการที่แบบมันเสี่ยงจนเกินไปนะเขาก็จะกองทุนในตราสารหนี้อีก 30%ส่วน 50%ก็ลงทุนอื่นๆ เช่น ไปซื้อลงทุนในทอง ลงทุนในทองคำลงทุนในตัวการลงทุนอื่นๆ เช่น ยกตัวอย่างเช่นไอ้พวก ตัว ตั๋วเงิน หรือ ตั๋วเงินคลังต่างๆ ก็แล้วแต่ อันนี้ก็คือ 5%อันเนี้ยคือในแต่ละกองอะค่ะ มันจะเยอะมากๆ แต่ทีนี้การสังเกตเวลาเขาจะเรียกอะไรเนี่ย เขาจะเรียกคือองค์ประกอบในส่วนมากที่มันเข้าไปประกอบว่ามันมีอะไร เช่น อย่างกองทุนตราสารหนี้เนี่ย มันก็จะเป็น กองทุนตราสารหนี้มันจะมีสัก มากกว่าเพื่อนสัก50-60%โดยประมาณนี้ก็คือโดยการลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยจะลงทุนตราสารหนี้ ทีนี้เดี๋ยวอ้อจะอธิบายในเรื่องของตราสารหนี้ในรายละเอียดอีกทีหนึ่งอันนี้ก็คือจะพูดถึงเรื่องของกองทุน คนที่บริหารให้เราอ่ะก็ step หนึ่งเขาเรียกผู้จัดการกองทุน มันก็จะมีบริษัทจัดการกองทุน ซึ่งตามเดี๋ยวนี้ตามธนาคารก็มีบริษัทที่ cover ตัวนี้อยู่บริษัทจัดการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กองบริษัทจัดการกองทุนก็จะตั้งแบบนี้ แล้วก็เราก็ไปซื้อได้จริงๆ ถ้ามีแอปในการซื้ออยู่กับธนาคารอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถซื้อผ่านกองทุนนั้นได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราเชื่อมั่นในการบริหารจัดการกองทุนเขาหรือเปล่า ทีนี้มาดูฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายสุดจะเป็นความเสี่ยงต่ำสุด ก็คือมันจะมีประเภทของการใช้เงินก็คือเงินฝากประจำสลากออมทรัพย์ แล้วก็พันธบัตรรัฐบาล เงินฝากประจำเนี่ยก็คือพี่ๆก็เธอโดยส่วนใหญ่คือเบื้องต้นแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เราฝากประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็แนะนำว่าควรสนใจในที่ฝากประจำปลอดภาษี มันก็จะทำให้เราช่วยลดภาษีลง สลากออมทรัพย์เนี่ยมันก็จะมี3ธนาคาร ซึ่งทำออกสลากออมทรัพย์ ข้อดีอันหนึ่งก็คือ คนที่ชอบลุ้น ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อย่างเงี้ยเงินต้นถ้าเราเอามาซื้อที่เนี่ยเงินต้นเราไม่หาย เงินเรายังอยู่ แต่ถ้าเราซื้อสลากออมสินสลากทั่วไปลอตเตอรี่ทั่วไปเนี่ยเงินเราก็หายไปแถมยังไม่ถูกรางวัลใช่ไหมโอกาสมันถูกน้อยตอนนี้มันก็เป็นลุ้นสองเขาก็จ่ายเรื่อง ตัวดอกเบี้ยให้เราก็เหมือนกันฝากเงินออมทรัพย์นั่นแหละ แล้วก็เราก็ลุ้นเรื่องของรางวัลในการถูกรางวัล ก็มี ที่ทำมีออมสิน มีธนาคารสงเคราะห์แล้วก็มีธนาคารเกษตรนะ ส่วนพันธบัตรรัฐบาลอย่างที่บอก ก็รัฐบาลค้ำประกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพี่มั่นใจได้เลยว่าเงินต้นที่ยังคงอยู่แน่นอน ส่วนเรื่องของ ผลตอบแทน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่ฝาก2 3 ปี 4 ปี 5 ปี อันนี้แล้วแต่ช่วงที่เขาจะออก เวลาที่จะซื้อซื้อได้ที่ธนาคารเลยนะคะ ส่วนหุ้นกู้ก็จะเป็น ชุดเดียวกันกับพันธบัตรแต่ออกโดย เอกชน หุ้นกู้ก็จะมีหลายชุดหลายระดับ ก็เลือกซื้อ Triple A เลย AAA หรือถ้าแบบ ดอกเบี้ยขึ้นมาหน่อย จ่ายดอกเบี้ยเยอะหน่อย เขาก็จะเป็น BB หรือ BB บวก ก็จริงๆ ถ้าอยากจะลงทุนเกี่ยวกับหุ้นกู้เนี่ยแนะนำก็คือ ดูที่ตาที่เขาประกาศขายอะว่าทิสให้ AAA กับ B บวกจะดีกว่า อันนี้แนะนำก็มันก็จะปลอดภัยนะคะ ในการที่เขาไม่หนี ไม่หนีการจ่ายเงินให้เรา ส่วนหุ้น อันนี้ต้องศึกษานิดนึง ก็คือเป็นรายตัวเลย หุ้นเปรียบเสมือนเราเข้าไปเป็นเจ้าของเขา อย่างเช่นเราชอบ เซเว่นอีเลฟเว่น เราก็จะไปเข้าหุ้นกับใคร มันก็เหมือนหุ้นส่วนชีวิตนะคะ ที่เราจะไปอยู่กับเขาดูเขาอยู่ทีนี้เราฝากเงินให้เขาไปบริหารจัดการอย่างเงี้ย เราก็ต้องเข้าไปศึกษานิดนึง มันก็จะมีแหล่งศึกษาอยู่ชื่อ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือ SET SET แล้วก็เข้าไปดูใน settrade.com แต่คุ้มว่าถ้าพี่ค่อยๆศึกษาไปในวันนี้ในเริ่มต้นในมือใหม่แบบนี้ การศึกษาไปเรื่อยๆ แล้วก็ ลงทุนหุ้นไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะทำให้พี่มีพัฒนาการแล้วก็คุ้มในการที่จะอยู่ในระยะยาว เพราะว่าจากเวลาที่เราเรียนหนังสือเราเรียนเราก็ต้องลงทุนเรียนรู้ใหม่หมดเหมือนกัน เราก็ต้องจ่ายเงินเรียนรู้ใหม่หมดเหมือนกัน แต่ว่าเวลาที่เราจะลงทุนหุ้นในเบื้องต้นในตอนนี้เนี่ย จริงๆแดงเถือกอย่างเงี้ยมันเหมาะกับการเข้าไปซื้อด้วยซ้ำแต่ว่าหุ้นที่เราเลือกเนี่ยเป็นหุ้นที่เรามั่นใจหน่อยเขาว่าหุ้นเอาบริษัทที่เรามั่นใจดีกว่า ลงทุนในบริษัทที่เรามั่นใจหน่อย เช่น ถ้าเป็นทางด้านธนาคารเราก็ดูซิว่ามัน5แบงก์มันโอเคไหม แต่ทีนี้มันมีประเด็นตรงที่ว่าถ้าเราไม่ศึกษาเนี่ยเรากลายเป็นซื้อแบบซื้อของแพงอะซื้อของแพงไปแล้ว ประเด็นเนี้ยซึ่งมันภายใต้เงิน budget เท่านี้ การที่เราไปดูหุ้นอื่น หรือหุ้นเติบโตอื่นเนี่ยซึ่งมันมีไป list รายชื่อมาเลยไป list รายชื่อมา มันจะมีอยู่ใน settrade.com จริงๆใน Google อ่ะพี่คีย์ภาษาอะไรมันก็จะขึ้นมาให้หมด มันสามารถคีย์ได้เลยว่า ศึกษาหุ้นหรือศึกษาอะไร ตอนนี้คืออ่านหนังสือก่อนอย่างน้อยครบ 20 เล่ม หรืออ่านจนเรารู้สึกว่าเรารู้จักมันแน่ โดยที่เข้าอย่างเช่นเข้าไปดู settrade.com เราลองดูหุ้นสักตัวที่เราสนใจก่อน อย่างเช่น AOT อย่างเงี้ยมันอาจจะแพงเกินไป ซึ่งบางทีเนี่ยถ้าเราดูเป็นเขาเรียกเราดูเป็นวิทยาการเป็นองค์ความรู้ ทีนี้พอเราคิดว่าเงินเราเข้าเนี้ย เราไปดูหุ้นตัวอื่นซิ คีย์หุ้นเติบโตดิว่ามีเขาแนะนำอะไร แต่ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดคือศึกษาก่อน แนะนำว่าพี่ไม่ควรเชื่ออะไรเลยทั้งหมด เชื่อตัวเองเท่านั้น แต่ ศึกษาทุกๆเจ้า ทุกๆอัน ทุกๆเรียกว่าอะไร ทุกๆบทวิเคราะห์ แล้วพี่จะรู้ว่าพอพี่อ่านไปเรื่อยพี่อ่านไปเรื่อยพี่ก็จะรู้และรู้เริ่มรู้เทคนิครู้แนวแล้วว่า ฉันชอบอะไร ฉันสนใจอะไร แล้วก็ฉัน อยากจะทำ ลงทุนในส่วนไหนอุตสาหกรรมไหน โดยเฉพาะพี่อยู่วงการการบินอย่างเงี้ยหรือว่าสายการบินอย่างเงี้ยก็เข้าไปในลงทุนได้แล้วไปดูตัวเลือกตัวหุ้นตัวอะไรก่อนได้ ส่วนทองคำอะค่ะในภาวะแบบนี้เขาแนะนำในการซื้อทองคำลองทำอย่างเมื่อวานนี้เขาออกมาทองคำก็เริ่มลง แต่ทีนี้ว่าเราก็ต้องดูว่าเราอะชอบตรงนี้ไหม ถ้าเผื่อเราซื้อแล้วเราเอามาเก็บมาแล้วมันนานไหมที่เราจะแบบขายหรือเราต้องเก็บมันปลอดภัยไหมอันนี้ก็คือเป็นที่เป็นสินทรัพย์เป็นทองรูปพรรณหรือว่าทองที่มันเป็นสร้อยเป็นทองคำแท่งนะคะหรือมันมีทางโก เขาเรียกว่าแบบลงทุนทองคำกองทุนทองคำอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ต้องศึกษาเพราะว่าคือในความ ส่วนตัวนะคะมองว่าทองคำกับหุ้นน่ะ หุ้นยังมีหลักการที่ มันมีการตัด หมายถึงตัด section การตัดสินใจอะค่ะโดยแผนการตัดสินใจว่ามันมีกิจการนี้การบริหารจัดการนี้มีปันผลนี้มีการจัดทำนี้ในตลาดมันมีสถิติมีตัวเลขแต่อย่างทองคำเนี่ย เวลาเข้าไปศึกษาเนี่ยมันจะเป็นทองคำล้วนๆอ้อยังรู้สึกว่ามันค่อนข้างผันผวนแล้วดูยากโดยส่วนตัวดูยากกว่าหุ้นอีกหุ้นบางทีถ้าเราไม่อะไรเลยดูนิ่งๆแล้วก็เอาดูหุ้นใหญ่แล้วพอเรามีตังค์เราก็ค่อยซื้อช้อนซื้อในตัวเริ่มซื้อเมื่อตัวแดงนะคะอย่าไปตกใจซื้อเมื่อตัวแดงแต่ถ้า เราวิเคราะห์แล้วมันยังแพงอยู่ก็เก็บเงินไว้เงินก็ไม่ได้เน่าเสียอะไรเก็บไว้ก่อนแล้วเราค่อยลงทุน หรือเรามาลงทุนแชร์ assets ลงเขาเรียกว่า asset แปลว่าสินทรัพย์นะคะ เขาเรียกว่า asset เวลาที่เขาแชร์กระจายความเสี่ยงเนี่ยเราจะใช้คำว่า asset allocation ทีนี้เวลาที่เราจะลงทุนเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าเรากองเงินไว้ในตะกร้าใบเดียวสักอย่างเดียวเนี่ย มันไม่มีอะไรมา support รองรับเพราะว่ามันผันผวนเหมือนกันหมด อย่าลืมว่าทุกสิ่งทั้งสองสิ่งเนี่ย หุ้น เงินสุขภาพ ไม่มีความแน่นอน คือความแน่นอนจริงๆคือความไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่แน่นอนอย่าไปยึดติดกับอะไรอย่าไปฝาก แบบเขาเรียกว่าอะไรอย่าไปยึดมั่นถือมั่นกับอะไรแต่จงวางแผนแล้วก็แบบ ตัดสินใจตัดความเสี่ยงไปให้ได้มากที่สุดไม่มีอะไรแบบ perfect ที่สุดหรือดีที่สุดแต่มันเป็นสิ่งที่เราได้ตัดสินใจแล้วแล้วยอมรับว่าเรา cut loss มันได้แบบนี้เราตัดสินใจแบบนี้แล้วเราคิดว่า ถามทุกครั้งว่าการตัดสินใจของเราอ่ะมันตอบโจทย์เพราะอะไรเราถึงทำแบบนี้แล้วเพราะอะไรเราถึงซื้อแบบนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ถ้าพี่มั่นใจ ไม่มั่นใจสุดฤทธิ์ถ้าจะไปซื้อสลากพันธบัตรรัฐบาลเนี่ย มาซื้อกองทุนก็ได้เพราะมันมีคนจัดการให้พี่นะคะ กองทุนตอนนี้เนี่ยคือถ้าเรามีแอปกับธนาคาร มีเงินฝากกับธนาคารเนี่ยเวลาเราไปดูแอปอะค่ะ มันจะมีแอปลงทุนกองทุนต่างๆเนี่ยก็เข้าไปดูว่ามันมีกองทุนอะไรบ้างแล้วเข้าไปอ่านในหนังสือชี้ชวนมันจะอธิบายเลยว่ากองทุนนี้เสี่ยงที่เท่าไหร่ แล้วก็กองทุนตราสารหนี้เนี่ยมันจะมีตราสารหนี้อะไรบ้างนะคือเขาเรียกหนังสือชี้ชวนก่อนตัดสินใจที่เราจะแบบ กดจ่ายเงินไปสัก สักครั้งหนึ่งหรือสัก ก้อนเงินก้อนจำนวนหนึ่งเนี่ยไปดูหนังสือชี้ชวนก่อน ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ยแล้วกองอันนี้มันจะดีอะไรอะไรเงี้ย search หาข้อมูลก่อน คือไม่ มันจากหลายแหล่งอย่าไปใช้แหล่งเดียวอย่างที่บอกก็คือเอามาชั่งน้ำหนักตัดสินใจแล้วก็คัดกรองเหมือนร่อนตะแกรงอะค่ะพี่ร่อนตะแกรงไปร่อนตะแกรงไป ไม่ต้องไปเชื่อใครทั้งนั้น แม้แต่แบบว่าผู้จัดการกองทุนหรืออะไรสักอย่างเดียวอ่ะเขาแนะนำเราได้ฟังเท่านั้นจะแต่ว่าเราอ่ะการตัดสินใจคือเราเป็นคนตัดสินใจเอง อ่ะทีนี้มาดูเรื่องของกองทุนหุ้นกับกองทุนอสังหาริมทรัพย์ กองทุนหุ้นเนี่ยเราก็ซื้อได้ในแอปที่มันมีในแอปเราเนี่ยแหละในแอปไอ ที่อยู่ในฝากออมทรัพย์เรามันจะมียกตัวอย่างเช่นอย่าง กรุงไทยกับพอดีเขาจะใช้สองธนาคารกรุงไทยกับ กสิกรมันก็จะมีแอปที่เข้าไปซื้อกองอยู่แล้วใช่ไหมคะก็คือมันก็จะไล่กองให้เราอยู่แล้วว่ามันจะในช่องของการลงทุน ทีนี้ส่วนกองทุนอสังหาเนี่ยมันจะมีเขาเรียก REIT REIT อะค่ะ อันนี้เราต้องศึกษาหน่อย แต่ว่าค่อนข้างในภาวะเงินเฟ้อและเงินผันผวนแบบนี้เนี่ยเขาก็แนะนำเหมือนกันให้ซื้อกองทุน เพราะว่าเงินปันผลอยู่ค่อนข้างสูง คือสามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้ อย่างเงินเฟ้อเราอยู่ที่ 7%เนี่ย ผลตอบแทนเนี่ยมันคงที่กองทุนอสังหามันอยู่ที่ 10บางเจ้าอยู่ที่ 10 กว่า ยกตัวอย่างถ้าจะนึกถึงก็คืออมตะนครอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันจะมี2ประเภทนะกองทุนอันเนี้ยคือ เราต้องดูก่อนว่ามันให้เช่า หรือซื้อขายสิทธิ์ คือถ้าเช่าเนี่ย เราจะไม่ได้มันจะลดถอยลงก็คือเช่ามันสัญญาพอสัญญาเช่า เขาเรียกอะไรวะ เช่าตึกเนี้ย30 ปี เราก็จะได้ผลตอบแทนโดยที่แบบบริษัทมาเช่า มันก็จ่ายเป็นปันผลออกมา ก็คือจะได้ค่าเช่า แต่ไปลงทุนในเรื่องของกองทุนออกมา อย่างเราก็ไม่สามารถไปซื้ออมตะได้อยู่แล้วเราก็แค่ลงทุนในอมตะนครเป็นคนหนึ่งมีสิทธิ์ในการลงทุนเหมือนเจ้าของใช่ไหมคะเราก็ไปลงทุนแต่เขาก็แบ่งส่วนให้เราไปซื้อก็ไปลงทุนในอมตะนคร อมตะนครทำอะไรอมตะนครก็คือ พัฒนาให้บริษัทต่างๆมาทำธุรกิจ แล้วก็จ่ายที่ดินให้ อันนี้คือเป็นรูปแบบแบบนั้น